โรงแรมเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาในอยุธยาอย่าง iuDia Hotel ที่พักสุดอบอุ่น พร้อมวิวสวยระดับแลนด์มาร์คทั้งวัดพุทไธศวรรย์และอุทยานประวัติศาสตร์อยุธยาเป็นฉากหลังแบบเต็มตา ที่นี่เป็น hotel สไตล์ไทยร่วมสมัยที่ให้ได้ feel เหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในยุคอยุธยา ด้วยดีไซน์ที่ผสมผสานความโมเดิร์นเข้ากับกลิ่นอายความเป็นไทยโบราณได้อย่างลงตัว ภายในโรงแรมจะตกแต่งด้วยของเก่าแก่และพระพุทธรูปในหลายจุดสะดุดตาและมีเสน่ห์ไม่เหมือนใคร ห้องพักจะเน้นความเรียบง่ายอบอุ่นแบบไทยๆพื้นที่กว้างโปร่งสบาย พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน ด้านในโรงแรมก็มีความร่มรื่นเต็มไปด้วยต้นไม้สีเขียวสบายตา มีจุดให้นั่งพักผ่อนเงียบๆหลายมุม อากาศสดชื่นสุดๆ เหมาะกับการมาพักใจจากความวุ่นวาย ไฮไลท์ของที่นี่เลยก็คือสระว่ายน้ำกลางแจ้งว่ายไปมองวิววัดพุทไธศวรรย์ไป ฟินสุดๆ โดยเฉพาะช่วงกลางคืน วัดเขาจะเปิดไฟที่สว่างสวยงามเหมือนฉากในละครเลยทีเดียว เป็นวัดที่ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองให้ได้สำหรับใครที่เป็นสายลุยโรงแรมเขาก็จะมีจักรยานให้ปั่นเที่ยวชมเมืองอยุธยาได้ด้วยนะ มาพักที่นี่คุ้มค่าทั้งบรรยากาศและวิว รวมไปถึงการบริการ อาหารเช้าก็รวมกับค่าห้องแล้วมีให้เลือกตามใจอยู่ไม่ไกลกรุงเทพถ้าใครที่กำลังมองหาที่พักเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศและมาชาร์จพลังให้กับตัวเองที่นี่เลย iuDia Hotel อยุธยา